รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการวันที่ เจ็ด มกราคม บริษัทได้ส่งสินค้าให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดรีเฟคได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งไว้ ตามใบรับคำสั่งขายวันที่ หก มกราคม และจะทำใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้าณวันส่งมอบสินค้าค่ะ มาที่หน้าโปรแกรม SmartBiz สามหกหก นะคะ เลือกแท็บ Order to Cash ค่ะ เลือกรายการขายเชื่อ ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ เลือกเพิ่มรายการนะคะ เล่มและเลขที่เอกสารนะคะ จะให้โปรแกรมรันให้ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ จะเป็นวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จากนั้นเรามาที่ค้นหาเอกสาร เอส โอ นะคะ เลือกเอกสารที่ลูกค้าเป็นลูกค้า Defect นะคะ รหัสลูกค้าชื่อลูกค้านะคะ จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เลขเอกสารนะคะ ที่เป็น คิว เอส ก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเหมือนกันค่ะ แล้วก็รายการสินค้านะคะ ถ้าเราส่งสินค้าครบตามรายการนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรค่ะ ยอดนะคะ จะเป็น สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม แวตแยกนอกนะคะ รวมแล้วจะเป็นยอด สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทค่ะ จากนั้นนะคะ กดบันทึกค่ะ ก็จะขึ้นรายการนะคะ ที่เราได้ทำขายเชื่อให้ลูกค้านะคะ เรากดไปที่รายการที่เราบันทึกไปค่ะ จากนั้นกดพิมพ์ค่ะ ก็จะเด้งเป็นใบแจ้งหนี้กับใบกำกับภาษีหรือใบส่งของนะคะ เซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราส่งเอกสารให้ลูกค้าผ่านทางอีเมลได้ค่ะ โดยกรอกอีเมลลูกค้าค่ะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ